โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมที่กับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม UNDECEMBER เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของออร่านะครับบวกอัตรา critical เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วก็ออร่าบวกความเสียหาย ธาตุเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับหลายๆคนถามมาแล้วก็พูดคุยกันในกลุ่มนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับของสายโจมตีเนี่ยที่มันเป็นโจมตีธาตุแล้วก็เล่นเป็น critical หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสรุปแล้วใส่ buff ไหนดีกว่ากันเพราะว่า buff สอง buff นี้เป็นประเภทโจมตีไม่สามารถใส่ทับซ้อนกันได้ยกเว้นจะใส่สร้อยระดับ Legendary หรือว่าสร้อยระดับ Unique ที่มันสามารถเปิด buff ออร่าสายโจมตีเพิ่มได้อีกหนึ่ง buff แต่ว่าลดอัตราความแรงเนี่ยของ buff เนี่ยลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าใส่ออร่าของอ่าสร้อยคออันไหนถึงจะสามารถเปิด buff เนี่ยพร้อมกันได้สอง buff ของสายโจมตีนะครับนะแล้วคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าผมลองทดสอบกับตัวเองมาแล้วนะครับผมสามารถบอกได้แบบตรงๆเลยนะว่าอันไหนดีกว่ากันอันไหนไม่ดีกว่ากันมีข้อเสียยังไงมีข้อดียังไงอะไรบ้างนะครับโอเค ก่อนที่เราจะไปดูแลกันครับผมแนะนำเราบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วบริษัทเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด หก ปีนะแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมหนัง สาม ดี และรวมไปถึงเกม UNDECEMBER ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยทาง PowerPay เนี่ยรับเติมเกม UNDECEMBER เหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเนี่ยสามารถทักไปคุยที่เพจได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา อ่ะแป๊บนึงนะครับกดผิดกดผิดอ่ะโอเคสำหรับในส่วนตัวของ buff ออร่าบวก critical นี่ครับต้องบอกก่อนนะว่ามันเขียนย้ำชัดเจนนะครับใช้เอฟเฟกกับตัวละครนะครับนะจำนวนที่สามารถเปิดใช้งานลักษณะจู่โจมได้สูงสุดคือหนึ่งเพราะฉะนั้นไอตัวอัตราบวก critical หรือว่าลักษณะอัตรา critical ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ในส่วนตัวของ skill นี้ครับ skill นี้นะครับธาตุควบแน่นใช่ไหมลักษณะธาตุควบแน่นที่มันบวกความเสียหายธาตุเนี่ยนะครับนะเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะโจมตีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเปิดทับซ้อนกันได้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูเลยถ้าใครไม่เชื่อนะครับว่ามันไม่สามารถเปิดทับซ้อนกันได้เนี่ยครับ โอเค ผมจะเอาธาตุควบแน่นกับ cri มาเปิดพร้อมกันอันนี้คือธาตุควบแน่นนะอันนี้คือ cri ใช่ไหมผมเปิด cri ไปแล้วนะครับผมไม่สามารถกดธาตุควบแน่นหรือว่าบวกอัตราความเสียหายธาตุเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้นได้เห็นไหมอ่าแต่ถามว่าถ้าเราอยากเปิด buff โจมตีสอง buff เราต้องใช้ item ชิ้นไหนนะครับมันจะมี item unique นะครับที่เป็นสร้อยคอนะสร้อยคอนะครับ อ่าเป็นตัวนี้อ่ามันจะสามารถเปิดในส่วนตัวของลักษณะจู่โจมเพิ่มขึ้นได้อีกหนึ่งชิ้นแต่ว่าเอฟเฟกตัวนี้มันแปลผิดนะมันเขียนบอกว่าขยายเอฟเฟกออร่าและลักษณะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันไม่ได้ขยายนะครับมันเป็นลดนะมันเป็นลดความสามารถของมันลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแปลผิดนะนะครับหลักๆเนี่ยถ้าเราใส่สร้อยตัวนี้เราจะสามารถเปิดออร่าสายโจมตีได้สอง buff แต่ว่าลดเอฟเฟกของมันลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเนาะถ้าใครอยากใส่ buff สอง buff อ่ะแล้วคราวนี้เรามาพูดกันนะครับว่าสรุปแล้ว buff ไหนดีกว่ากันนะครับผมลองทดสอบกับตัวเองมาแล้วเพราะว่าไอ้ skill สายฟ้าตัวนี้ของผมนะ มันเป็นสายธาตุใช่ไหมเป็นการโจมตีธาตุแล้วก็บวก critical นะครับถ้าใครเล่นเป็นสาย critical นะผมลองทดสอบแล้วนะครับนะ buff อัตรา critical จะดีกว่า buff โจมตีธาตุผมลองแบบหนึ่งนาทีลองตีไอตัวของอ่าไอตัว หุ่นหุ่นไล่กาเนี่ยครับนะตัวเดียวนะครับสอง skill นี้นะนะครับอัตรา critical เนี่ยจะทำได้ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านนะครับประมาณนี้แต่ว่าอัตราความเสียหายธาตุเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านหรือว่า ยี่สิบ ล้านผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ ยี่สิบ ล้านถ้าจำไม่ผิดนะ ยี่สิบ ล้านเกือบ ยี่สิบเอ็ด ล้าน มันต่างกันประมาณล้านกว่าๆนะครับเนาะถามว่าแล้วอันไหนดีกว่ากันนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเล่นเป็นสาย damage critical ยังไงออร่าสาย cri ก็ดีกว่านะครับเนาะถึง damage ขาวของความเสียหายธาตุจะแรงกว่าก็จริง แต่ถ้าเราเล่นเป็น damage cri แล้วเล่นเป็น damage สายฟ้าอย่างเงี้ยเมื่อติดช็อตนะครับแล้วมันติด cri damage critical มันจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว cri เนี่ยจะแรงกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเล่นเป็นสายธาตุน้ำแข็งอ่าธาตุน้ำแข็งธาตุไฟที่อัพ Zodiac หรือว่าไปใส่ในส่วนตัวของพวก skill นี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ใส่ rune ตัวนี้ครับที่มันเขียนบอกว่าเอ่อใส่ rune อ่าตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมใส่ rune ตัวนี้นะที่มันเขียนบอกว่าเกิด critical ไม่ได้ขยายความเสียหายจู่โจม สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับถ้าใครเล่นใส่ skill นี้เข้าไปนะครับต้องขอบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นสายน้ำแข็งสายไฟที่ไม่เน้นติด cri มันจะมีอยู่สองสายด้วยกันนะสายเวทนะครับมันจะมีสายติด cri แล้วก็สายไม่ติด cri หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นความแรงนะครับผมเคยเห็นคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะครับทำ damage fireball นะก็คือ skill นี้นะครับ fireball นะ skill นี้นะครับเป็น damage สีขาวดอกละ สามแสนนะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่น damage ขาวเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะมันแรงมากนะเผลอแรงกว่า critical อีกด้วยซ้ำนะครับนะเขาทำ damage ขาวเนี่ยแบบไม่ติด cri เนี่ยสามแสนกว่าๆทั้งๆที่ผมเนี่ย damage cri ของผมเนี่ยอยู่ประมาณ สามแสนเอ่อประมาณ สามแสนสาม สามแสนเนี่ยสามแสนแปด สี่แสนอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้นะครับอันนี้คือ damage ติด cri นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครใส่ gem ตัวที่ผมบอกไปนะครับแล้วทำให้ skill ไม่ติด cri นะเล่นเป็นในส่วนตัวของ buff ขยายไอ้ buff ความเสียหายธาตุจะแรงกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นสอง buff นี้มันพูดไม่ได้ว่าอันไหนดีกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับสายที่เราเล่น ถ้าเราเล่นสาย critical เป็น skill สายฟ้าแบบผม ที่ติด cri แล้วสร้าง damage อัตรา critical แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปเล่น buff critical อ่าถ้าใครเล่นสายไฟสายน้ำแข็งหรือว่าสายสายฟ้าที่ไม่ติด critical อย่างเช่นยัด skill อ่าลิงก์ที่ผมพูดไปหน้านี้ใช่ไหมก็คือ skill ตัวนี้นะครับอ่า skill skill ตัวนี้นะครับก็คือไม่สามารถติด critical ได้แต่ว่าขยายความเสียหายจู่โจมเนี่ยนะครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือเลเวลแรกนะ ถ้าอัพเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ยัดไปเลเวลสามสิบเนี่ยแรงแบบสุดๆไปเลยนะครับถ้าใครเล่นเป็น damage ขาวไม่ติด cri แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัพพวก Zodiac ที่บวกความเสียหายธาตุขยายความเสียหายธาตุเนี่ยไปเล่น buff ออร่าความเสียหายธาตุจะดีกว่าอัตรา cri หลักๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสายในการเล่น มันพูดไม่ได้ว่าสายไหนมันดีกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับการเล่นของผมเล่นสาย cri ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าโพของเพื่อนๆคือผมเล่นสาย cri นะครับ buff cri ดีกว่า buff ธาตุผมลองมาแล้วนะครับเป็นแบบสีฟ้าเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอัพไอตัวอัตรา cri เนี่ยเป็นสีทองแล้วเพราะว่าผมทดสอบแล้วว่าผมเล่นสาย cri เนี่ยนะครับ buff cri ดีกว่าผมก็เลยยัด buff ไอตัว cri เนี่ยจากสีฟ้าเป็นสีทองเลยนะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่เล่นสายติด cri เล่นสายแบบ pure ๆ damage เลยก็ใช้ลักษณะควบแน่นอ่าธาตุควบแน่นนะครับหรือก็คือความเสียหายธาตุเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับและใครเล่นสายพิษเนี่ยออร่านี้ดีที่สุดนะครับหลักๆแล้วจะประมาณนี้เลยกันสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ